สวัสดีครับกลับมาพบกับขวัญทราเวลแมนอีกเช่นเคยกับสโลแกนที่ไม่เคยจางหายคอนเทนต์ไม่ค่อยมีแต่คลิปดีๆเรามีให้กันตลอดนะครับก็คือเจ้า เอ็น เอส อาร์ ของผมเนี่ยนะครับ มันก็ใช้งานได้ตามปกติแหละแต่ก็คือมันเพิ่งจะมีปัญหานะครับก็คือเวลาเราบิดสวิตช์กุญแจเนี่ยนะครับก็คือตามหลักเนี่ยมันจะต้องมีไฟเกียร์ว่างไฟอะไรต่างๆนะครับแล้วที่สำคัญเนี่ยไฟหน้ามันต้องติดเนี่ยครับพอผม บิดกุญแจปุ๊บ เนี่ยครับไม่มีอะไรขึ้นเลยเนาะ ผมก็ไล่เช็คไล่อะไรมาทั้งหมดทั้งสิ้นนะครับ ผมก็คิดว่า มันน่าจะเป็นที่แบตเตอรี่นะครับเพราะว่าแบตเตอรี่เนี่ย แบตน้ำแบตแห้งแบตอะไรต่างๆนะครับอายุการใช้งานโดยเฉลี่ยจะอยู่ที่ประมาณสักสองปีได้นะครับ ถ้าบางคนนี่ใช้เกินสองปีนี่ถือว่าเก่งแล้วครับ ผมก็คือผมไปซื้อแบตมานะครับเนี่ยผมไปซื้อมาแล้ว ราคาก็โอเคดีครับราคาน่าคบหา สามร้อยบวกลบครับ ก็ถือว่าดีแหละเพราะว่าผมลองมาดูแล้วเนี่ย ผมก็คิดว่ามันน่าจะเป็นที่แบตแหละครับ มันจะใช่หรือไม่ใช่ผมก็ไม่แน่ใจแต่ว่าเดี๋ยวเราลองเปลี่ยนกันดู ผมก็คิดว่าการที่รถเรานะครับมันมีอาการต่างๆเนี่ยมันอาจจะบ่งบอกได้อะไรหลายๆอย่างอย่างสมมุติผมปิดสวิตช์กุญแจเนี่ยนะครับตามหลักเนี่ย ไฟเนี้ยไฟเกียร์ว่างมันจะต้องขึ้นไฟหน้าปัดอะไรมันต้องขึ้นหมดเนาะ แต่อันนี้มันไม่ขึ้นนะครับ ผมก็คิดว่าเดี๋ยวเราต้องลองดูที่แบตแหละพอผมดูฟิวส์ดูอะไรแล้วอะไรแล้วนะครับมันก็ไม่ขาดเนาะ ผมก็ยังไม่ได้ถอดแบตเก่าออกนะครับแต่เมื่อกี้ ผมได้บิดตัวสวิตช์กุญแจไว้แล้วนะครับเนี่ยมันก็ไม่มีอะไรขึ้นเลยเนาะ แต่อันเนี้ยผมได้แกะเฟรมไว้บ้างแล้วนะครับเอาน็อตออกไว้แล้ว ผมก็แงะหน่อยนึงครับ แล้วเราก็ขันน็อตขั้วแบตออกก่อนเลย แต่ถ้าเกิดเราเปลี่ยนแบตแล้วมันไม่หายนะครับทีนี้เราก็ต้องไปไล่จุดอื่นเลยผมคิดว่าอาจจะเป็น ตัวแผ่นชาร์จหรือเปล่าหรือไม่อาจจะเป็นที่มัดไฟเป็นอะไรต่างๆมันก็อาจจะเป็นได้นะครับ ผมก็ไม่ใช่ช่างเนาะผมก็ทำตามในสิ่งที่แบบผมคิดนะครับที่ผมเข้าใจเนาะ ดูสิ อืม เนี่ยครับนี่ก็คือแบตลูกเก่า ก็อย่างที่ผมบอกแหละครับอายุการใช้งานโดยประมาณสองปีอันนี้ก็คือเดือนเก้าปียี่สิบสองนะครับเขาตอกวันที่ไว้ ต่อวันที่ไว้นะครับ เดือนเก้า สองพันยี่สิบสองปีนี้สองพันยี่สิบสี่ก็สองปีพอดีครับ อันนี้เดือนเก้ามันก็เลยมานิดหน่อย นี่ครับขวัญทราเวลแมนก็จะทำการทดสอบแบบง่ายๆนะครับก็คือใช้แบตแล้วก็มีสายไฟที่เราไม่ใช้นะครับที่มันยังพอใช้ได้อยู่เนาะ เราก็จี้ไปเลยครับ เงียบกริบครับ เนี่ย อาจเป็นได้สองแบบนะครับก็คือแบตไม่มีไฟแต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นอย่างหลังมากกว่าก็คือแบตมันหมดอายุการใช้งานแล้วนะครับ แล้วก็คือเจ้า เอ็น เอส อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ อาร์ อาร์ ตัวเนี้ยนะครับก็คือมันแทบจะไม่ต่างจากรถหัวฉีดเลยเพราะว่ามันมีเป็นมอเตอร์วาล์วนะครับมันต้องใช้ไฟหัวใจสำคัญของคันนี้ก็คือระบบไฟนั่นเองครับคือระบบไฟต้องสมบูรณ์ถ้าไม่สมบูรณ์นะครับ พวกมอเตอร์วาล์วพวกอะไรก็คือมันใช้ไฟเลี้ยงด้วยนะครับก็คือไฟนงไฟหน้าอะไรต่างๆนะครับคือใช้จากตัวแบบนี้ช่วยด้วย เอาละครับเดี๋ยวเราลองเปลี่ยนกัน นี่ครับแบตก้อนใหม่ยี่ห้อนี้ผมก็ใช้ มาหลายครั้งแล้วนะครับก็ถือว่าโอเคแหละ เนี่ยครับ ก็ข้างกล่องเนี่ยเขาก็จะระบุไว้ด้วยนะครับ for that เอ็น เอส อาร์ แอล เอส Night Phantom อะไรเงี้ยนะครับของ Honda แต่อันที่จริงเขาก็รองรับหลายยี่ห้อครับเนี่ยข้างกล่องเขาจะเขียนไว้นะครับ แกะน็อตก่อน บางทีผมก็แอบคิดนะครับว่าถ้าเกิดเปลี่ยนอันเนี้ย แล้วถ้ามันไม่หายเนี่ยเราต้องไปเช็คจุดอื่นน่ะแต่เราก็คือนี่แหละครับการเก็บงานคือต้องไล่เก็บอาการรถต่างๆเนาะไล่ไปทีละจุด เรามาลุ้นกันครับว่าจะติดหรือไม่ติดเนาะ ผมก็ใส่แบตลูกใหม่ไปแล้วนะครับเราก็มาลุ้นกันนะครับว่าสิ่งที่ขวัญทราเวลแมนคิดไว้มันจะเป็นจริงอย่างที่ผมคิดไว้หรือเปล่า เนี่ยนะครับเราก็ลองปิดสวิตช์กุญแจเลยนะครับ มาแล้วนะครับเนี่ยก็คือถ้าเวลาแบตมันเสื่อมเนี่ยตัวไฟนะครับมันก็จะไม่ค่อยสว่างมันก็ติดแหละแต่มันจะติดนิดเดียวเนี่ยนะครับแต่เนี้ยชัดเลย เนี่ยนะครับไฟก็ติดแล้ว เป็นที่แบตด้วย เนี่ยนะครับสรุปแล้วก็คือเป็นที่แบตจริงๆเพราะว่าตอนที่ผมใช้งานอยู่อ่ะตอนที่แบตมันเสื่อมนะครับ ไฟเกียร์ว่างเนี่ยมันจะติดแต่มันจะติดแค่แบบ มันบอกไม่ถูกครับติดนิดเดียวเองอะ แต่เนี่ยคือแจ่มปิ้งเลย เนี่ยครับ ไฟอะไรก็ติดหมดแล้ว สรุปเป็นที่แบตจริงๆครับ เห็นไหมครับพอเราเปลี่ยนแบตลูกใหม่แล้วเนี่ย ไฟหน้าเนี่ยแจ่มปิ้งเลยนะครับตอนแรกเนี่ยไฟมันไม่สว่างเลย เวลาเราขี่นะครับ ยิ่งเราบิดยิ่งอะไรเนี่ยไฟเลี้ยวไฟอะไรนะครับมันก็จะไม่ค่อยแจ่ม เนี่ยครับโอ้โหกระพริบอย่างเร็วแจ่มปิ๊งเลย สรุปก็เป็นที่แบตนะครับ เพราะว่าเจ้าคันนี้ NSR หนึ่งร้อยห้าสิบ RR ตัวเนี้ยนะครับ คือมันใช้ไฟจากแบตด้วยในการเลี้ยงระบบไฟต่างๆนะครับแล้วที่สำคัญคือมอเตอร์วาล์วนะครับถ้าระบบไฟไม่สมบูรณ์เนี่ย มอเตอร์วาล์วมันทำงานไม่ถูกต้องไม่อะไรเงี้ยนะครับก็คือมอเตอร์อาจจะพังได้เลยมอเตอร์เบิกศูนย์นี่ก็หลายบาทครับมือสองก็ยังพอได้แหละ ก็คือเราแก้ เสียน้อยเสียมากเสียยากเสียง่ายนะครับเสียแบตแค่หลักร้อยดีกว่าเราไปเสียหลักพันแล้วก็ลามไปถึงระบบอื่นนะครับยิ่งถ้าเป็นรถหัวฉีดนะ มันไม่ได้เสียเฉพาะแค่แบตนะครับมันก็คือ ไประบบไฟต่างๆที่สำคัญปั๊มติ๊กในถังครับถ้าปั๊มติ๊กเนี่ย ผมจำไม่ได้ว่าถ้าเป็น เวฟร้อยสิบนะครับบวกลบก็มีพันเจ็ดอะขั้นต่ำอะตัวปั๊มติ๊กเนี่ย พันเจ็ดเลยทีเดียวนะครับนี่คือยังไม่แท้นะถ้าแท้เบิกศูนย์นี่แพงกว่านั้นอีกเนี่ยนะครับ เราก็ซ่อมในสิ่งที่เราพอซ่อมได้นิดหน่อยอะไรเงี้ยนะครับ ขวัญทราเวลแมนแก้ไขได้สำเร็จแล้วนะครับในฐานะผู้ใช้งานจริง ผมก็ทำตามที่แบบผมเข้าใจนะครับแล้วก็เอาสิ่งเล็กๆน้อยๆนะครับนำสาระต่างๆเนี่ยเอามาให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับผมก็อยากให้ทุกท่านช่วยเป็นกำลังใจให้ขวัญทราเวลแมนด้วยนะด้วยการกดถูกใจกดแชร์กด subscribe กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปที่ผมลงครับไปก่อนครับบ๊ายบาย